10 เลขเด็ดขายดีจากแผงหวยแม่จำเนียร เลขท้าย 2 ตัวขายดีงวด 16 กุมภาพันธ์ 2566 สวัสดีค่ะ ในที่สุดก็ออกมาแล้วนะคะสำหรับเลขเด็ดจากแม่จำเนียรลอตเตอรี่ เจ้าใหญ่ที่คอหวยติดตามกัน ล่าสุดก็ได้ปล่อย 10 เลขเด็ดขายดีจากแผงในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์นี้ คอหวยและนักเสี่ยงโชค รอลุ้นรวยงวดนี้ก็มาดูกันเลยค่ะ 10 เลขเด็ดนั้นได้แก่เลข 57 59 79 18 14 38 35 23 52 และ 17 ค่ะ ซึ่งเลข 57 นะคะ ก็เป็นเลขรถป้ายแดงของปรางทิพย์ค่ะ ส่วน 59 เป็นเลขมงคลของรัชกาลที่ 9 ซึ่งก็เป็นเลขธูปเรียงเบอร์ และก็ยังเป็นเลขลาภลอยอีกด้วยค่ะสำหรับเลข 79 นะคะ เป็นเลขปฏิทินคำชะโนด 18 เป็นเลขหนุ่มเหนือหวยขั้นเทพค่ะ 14 ก็เป็นเลขวันวาเลนไทน์เดือนแห่งความรัก 38 เป็นเลขอายุเจ้าคุณพระสินีนาถซึ่งเกิดวันที่ 26 มกราคม 2528 แล้วก็เป็นเลขดังของม้าสีหมอกค่ะ 35 คือเลขหลังแม่นบน ส่วน 23 ก็เป็นเลขหน้าแม่นบน และยังเป็นเลขวันมวยไทยครบรอบอีกด้วย 52 เป็นเลขชนของสำนักข่าวดัง ทั้งไทยรัฐ เดลินิวส์ บางกอกทูเดย์ แล้วก็ยังเป็นเลขหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ แล้วก็เลขกับปฏิทินจีนค่ะ และเลขสุดท้ายเลข 17 เป็นเลขเด็ดแผ่นแผ่นพารวย ใครถูกอกถูกใจเลขไหนก็ไปหาซื้อกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้จะได้ไม่พลาดเลขเด็ดๆกัน ขอให้โชคดีและมีโชคลาภทุกคน สวัสดีค่ะ